ก่อนรับชมคลิปฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจแม่ใหญ่เพ็ญด้วยนะคะ รับชมคลิปอย่างมีความสุขจ้า เปิดวาร์ปกันค่ะทุกคน วันนี้พาทุกท่านมาเปิดวาร์ปนี่ค่ะ สวนผักที่เชียงรายนะคะ วันนี้พาทุกท่านมาดูเลยค่ะ ดูผักกาดนะคะ ดูสิต้นแบบงามมาก และแปลงแบบใหญ่มากยาวมากทุกคน เดี๋ยวพาไปสำรวจนะคะ ข้างๆนี้ก็จะเป็นผักตั้งโอ หรือขึ้นช่ายที่เรารู้จักกันนะคะ นี่ ปลูกแบบกินเอง เหลือก็เก็บขาย ต้นกำลังอวบเลยค่ะ นี่ อันนี้ต้นใหญ่มากเลยทุกคน หอมมาก ไปเดี๋ยวไปดูผักกาด มีหลายแปลง นอกจากผักกาดแล้วนะ <laughs> ก็ยังมีมะเขือเทศขึ้นแซมกันด้วยนะ นี่มะเขือเทศ ดูสิ โอ้เนี่ยปลอดสารพิษของจริงจ้ะ เพราะดูสิแมลง แมลง แมลง ส่วนด้านนู้นนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านนู้น ด้านนู้นจะเป็นผักคะน้า โอ้ยยุงเยอะมากๆเลยค่ะ ว่าที่นี่แบบอากาศชื้นนะคะ นี่ผักกาด เอาไว้ดองเค็มค่ะ บอกเลยค่ะว่าที่นี่ดองผักกาดอร่อยมาก นี่เป็น นี่กำลังเริ่มงาม ผักคะน้าจ้ะ สดๆ ปลอดสารพิษแน่นอนนะคะ ดูสิ โอ้โห ต้นกำลังเริ่มอวบ เริ่มอวบ เริ่มอ้วน แต่ถ้าต้นโตมากก็กินไม่อร่อยนะทุกคน ต้องกินแบบเนี้ยประมาณเนี้ย ต้องแบบประมาณนี้เลยเนี่ยกำลังน่าทาน ไม่หนาเท่าไหร่ เพราะว่าเขาถอนไปขายบ้างแล้วนะ อุ้ยดูต้นนี้สิ อวบสุดๆ ว้าว ดูลำต้นนะ อวบมาก นี่อีก ลำต้นเขาแบบอวบสุดๆเลย โอ้ย แบบนี้ต้องเอาไปผัดคะน้าหมูกรอบใช่ไหมคะ เมนูก็มาในหัวสมองค่ะ <laughs> อันนู้นก็เป็นผักกาดที่กำลังเพิ่งปลูกอีกหนึ่งแปลงนะคะ อันนี้ถอนไปแล้วค่ะ แปลงนี้ถอนไปแล้ว เหลือนิดหน่อย นะพาสำรวจค่ะพาสำรวจ นี่ค่ะปลอดสารพิษของจริงนะ แมลงกัดแทะใบไปแล้ว เดินอ้อมหน่อย โอ้ข้างๆก็จะมีนี่นะคะ กล้วย <laughs> ฟักทองก็มี ลูกเล็กลูกเล็ก นี่แปลงนี้เพิ่งปลูกค่ะ ผักกาดดอง เป็นอะไรที่เมนูง่ายๆ ใส่กับ กระดูกหมูนะคะต้มใส่กระดูกหมูอร่อยมาก แปลงไม่กว้างนะคะแปลงไม่กว้างแต่ว่า ใช้พื้นที่น้อยมากแล้วก็ ปลูกได้หลายอย่าง มีถั่วด้วยนะเล็กน้อย เนี่ยก็รดน้ำกันแบบนี้เลยค่ะท่อใหญ่ๆแบบนี้สายใหญ่ๆแบบนี้ นี่จะได้ความอวบความอ้วนของผักมาเต็มๆเลย อันนี้ต้นเล็กกำลังเพาะเลย นี่เลยจ้า ว้าว พาทุกท่านสำรวจแปลงผักแค่นี้ก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย